ทะลุมิติโลกวิญญาณ
ป้าใบนาดเล่าเรื่องผี
ต้นยางร้อยปีบ่วงแค้นแห่งพนา
ณชายป่าลึกในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ในทวยคือชายหนุ่มผู้รับมรดกอันล้ำค่าจากบรรพบุรุษ เป็นผืนนาหลายสิบไร่ที่อุดมสมบูรณ์ และสวนผลไม้ที่ให้พืชผลตลอดปี แต่ในผืนดินอันเป็นที่รักนั้น มีสิ่งหนึ่งที่เด่นสง่าและแฝงไว้ ซึ่งความลี้ลับ นั่นก็คือต้นยางนา มันเป็นต้นขนาดมหึมา ที่สูงเสียดฟ้า อายุของมันก็นับว่าร้อยปี ลำต้นใหญ่จนคนสามคนโอบไม่รอบ กิ่งก้านสาขาแผ่ปกคลุมอาณาบริเวณกว้างขวางราวกับร่มเงาของพนาไพรย่อมย่อม ชาวบ้านต่างรู้ดีกันว่าต้นยางนี้ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา มันคือที่สิงสถิตของเจ้าที่เจ้าทาง และรุกขเทวดา บางก็ว่ามีผีปู่โสมคอยเฝ้าสมบัติโบราณอยู่ใต้ราก และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผีเฒ่ายาง วิญญาณชายชราผู้คุ้มครองผืนป่าแห่งนี้มานาน ผู้คนต่างไม่กล้าเข้าใกล้ต้นยางในยามวิกาล เพราะมักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เสียงลมหายใจแหบแห้ง และในบางครั้ง ก็เห็นเงาร่างคนแก่เดินป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ต้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านต่างบอกเล่าตำนานว่า ใครที่คิดจะโค่นต้นยางนานี้ จะต้องพบกับหายนะอย่างสาหัส แต่สำหรับนายทวย เขาไม่เชื่อเรื่องงมงาย สิ่งที่เขาเห็นก็คือไม้เนื้อแข็งชั้นดีที่สามารถนำมาสร้างเรือนหลังใหม่ ทดแทนบ้านเก่าที่ทรุดโทรมได้ นายทวยเป็นคนหัวทันสมัยไม่ศรัทธาเรื่องภูตผีปีศาจ เขามองต้นยางนาเป็นเพียงทรัพยากรธรรมชาติที่ควรนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เฮ้ยนี่ไอ้แก่กูถามจริงๆว่านี่มึงจะบ้าไปแล้วหรือไง
ไอ้เม้งเพื่อนสนิทที่นายทวยชวนมาช่วยงานถึงกับอุทานขึ้น เมื่อได้ยินความคิดของนายทวย
ไอ้ต้นยางนั่นน่ะมันมีเจ้าของนะเว้ยผีเฒ่ายางนะมันดุเหลือเกินเอานายเม้งข่าวลือทั้งนั้นนะเว้ย
นายทวยก็หัวเราะอย่างไม่สะทกสะท้าน
เฮ้ยผีเผลอแล้วไม่มีจริงหรอกเว้ยถ้ามีจริงป่านนี้มันคงจะมาหลอกกูไปนานแล้ว มึงจะไปกลัวอะไรวะมึงลองคิดดูซิ ถ้าเราเอาต้นไม้ต้นนี้มาทำบ้านทั้งหลังเนี่ยมันจะได้เนื้อไม้ดีขนาดไหนมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะเว้ย
ความโลภและความต้องการสร้างบ้านหลังใหม่ มันบดบังเหตุผลของนายทวยจนสิ้น ส่วนไอ้เม้ง แม้จะหวาดกลัวแต่ก็ทนแรงยุของเพื่อนและค่าจ้างก้อนโตไม่ไหว สุดท้ายทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะลงมือโค่นต้นยางในวันรุ่งขึ้น ก่อนลงมือวันนั้นนายทวยกับเมียของเขานางสร้อย นำธูปเทียนและดอกไม้ไปวางที่โคนต้นยางเพื่อทำทีขอขมา โดยที่นายทวยพูดจาขอโทษขอโพยแบบส่งๆไม่ได้มาจากใจจริง ส่วนนางสร้อยก็มีสีหน้ากังวลไม่น้อย เพราะเธอยังเชื่อเรื่องผีสางอยู่บ้าง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น นายทวยกับไอ้เม้งก็เริ่มปฏิบัติการ ทั้งสองก็ช่วยกันเลื่อยไม้ฟันต้นยางนา เสียงเลื่อยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ เสียงนั้นมันบาดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผีเฒ่ายาง ที่สิงสถิตอยู่เป็นร้อยปี ผีเฒ่ายางกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ดวงตาสีเพลิงจ้องมองดูสองคนมนุษย์ที่กำลังทำลายบ้านของตน เมื่อต้นยางนาล้มลง เสียงสะท้อนของมันก็ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งผืนป่า พื้นดินสั่นสะเทือน ราวกับแผ่นดินไหว นายทวยกับไอ้เม้งต่างส่งเสียงเฮด้วยความดีใจที่มันทำสำเร็จ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าการโค่นต้นยางนาต้นนี้ คือการปลดปล่อยแรงอาฆาตที่หลับไหลมานานหลายร้อยปีให้ตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นาน ไม้จากต้นยางนาก็ถูกนำมาแปรรูปเป็นเสาเป็นคานเป็นพื้นและคือหลังคาของเรือนหลังใหม่ของนายทวย มันเป็นบ้านไม้สักทองที่งดงามและก็แข็งแรงที่สุดในหมู่บ้าน ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ทุกๆชิ้นไม้ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นเรือนหลังนี้นั้น มันล้วนแล้วแต่มีดวงจิตที่โกรธแค้นของผีเฒ่ายางสิงสถิตอยู่ การหลอกหลอนเริ่มต้นขึ้นในคืนที่นายทวยกับนางสร้อยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนหลังใหม่ คืนแรก นายทวยได้ยินเสียงคนแก่เดินลากเท้าอยู่บนคือบ้านตลอดทั้งคืน เสียงไม้มันลั่นเอียดอาดเอียดอาดดังมาจากทุกมุมของเรือน เขาคิดว่าคงเป็นเสียงไม้ที่กำลังปรับตัว นางสร้อยที่นอนอยู่ข้างๆก็ผวาตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนมีมือเหี่ยวย่นมาลูบไล้ที่ใบหน้า แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นมาก็ไม่พบอะไร คืนที่สอง สิ่งของในบ้านก็เริ่มถูกย้ายที่เองในตอนกลางคืน ทุกเช้าในทวยกับนางสร้อยก็จะพบว่าจานชามมีคว่ำมีหงาย เก้าอี้เคลื่อนไปอยู่กลางห้อง หรือแม้แต่รูปบรรพบุรุษที่แขวนอยู่บนผนังก็กลับหัวกลับหาง นายทวยก็เริ่มสงสัย แต่นางสร้อยนี่ก็เริ่มหวาดกลัวจนจับไข้ ผีเฒ่ายาง ไม่ได้หลอกหลอนแค่บ้านนายทวย แต่มันยังตามไปหลอกหลอนไอ้เม้งด้วย ไอ้เม้งมักจะได้ยินเสียงคนแก่ไอโคลกโคลกอยู่ข้างหูเสมอ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม และในคืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้เม้งกำลังนอนหลับ เขาฝันว่าตัวเองถูกจับมัด แล้วก็มีชายแก่ใบหน้าเหี่ยวย่นยืนอยู่ตรงหน้า ชี้หน้าด่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้น
ไอ้คนทรยศ มึงทำลายบ้านกู มึงต้องชดใช้
ไอ้เม้งสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ พบว่าทั่วทั้งตัวของเขามันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนราวกับถูกเล็บยาวๆตะปบ การหลอกหลอนเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆที่บ้านของนายทวย กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่นายทวยกำลังหลับไหลอยู่บนเตียง เขาก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงกรีดร้องอันโหยหวนของนางสร้อย เขาเบิกตาโพลงขึ้นมองภาพที่อยู่ตรงหน้า และก็ต้องแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ร่างของนางสร้อยถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยรากไม้สีดำทะมึนที่งอกออกมาจากพื้นไม้ของเรือน ใบหน้าของนางบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เมื่อรากไม้เหล่านั้นเริ่มรัดร่างของเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยปล่อยเมียกูนะ แกเป็นใคร
ทันใดนั้นผีเฒ่ายางก็ปรากฏตัวขึ้นกลางห้องนอน ร่างของมันผอมเกร็ง ผมขาวโพลนยาวถึงพื้น ดวงตาทั้งสองข้างโบลึกเหลืองแสงสีแดงฉาน มันชี้หน้าด่าทอในถวย ด้วยเสียงที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยแรงอาฆาต
กูคือเจ้าของบ้านหลังนี้มึงทำลายที่อยู่อาศัยของกูมึงทำลายชีวิตกู มึงกับเมียจะต้องชดใช้
ผีเฒ่ายางใช้มือที่เหี่ยวแห้งและยาวเฟื้อย คว้ามับไปที่ร่างของนายถวย แล้วก็จับเหวี่ยงไปกระแทกกับฝาผนังเสียงดังปัก ร่างของนายถวยกระแทกกับไม้ผนังอย่างแรงจนเจ็บไปทั่วทั้งตัว ไม้ที่ถูกกระแทกนั้น มันเป็นไม้จากต้นยางที่เขาโค่นมาเอง และมันก็เหมือนมีแรงกระแทกที่มองไม่เห็น กระแทกกลับมาหาเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
หยุดนะกูขอโทษกูผิดไปแล้ว กูผิดไปแล้ว
แต่ผีเฒ่ายางมันไม่สนใจ มันกลับพุ่งตรงเข้ามาหานางสร้อยที่กำลังดิ้นรนจากรากไม้ที่รัดตัว เสียงของมันหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง
<laughs> มึงเป็นเมียของมันมึงก็จะต้องรับผิดชอบ
ก่อนที่ผีเฒ่ายางจะทำร้ายนางสร้อยไปมากกว่านี้ นายถวยก็รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี วิ่งตรงไปคว้ามีดอีโต้ที่วางอยู่ข้างเตียง แล้วก็ฟันใส่ร่างของผีเฒ่ายางอย่างสุดแรงเกิด แต่มีดกลับทะลุผ่านร่างนั้นไปอย่างไร้ผล และในทันใดนั้น มีดอีโต้ในมือของเขาก็เรืองแสงแดงก่ำและร้อนจัด ราวกับถูกเผาด้วยไฟ ผีเฒ่ายางหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง
<laughs> ไม้นี่ก็มาจากร่างของกูมึงจะเอาดาบจากร่างกูมาทำร้ายกูได้ยังไง
นายถวยทนความร้อนไม่ไหว ต้องปล่อยมีดทิ้งไปอย่างรวดเร็ว ผีเฒ่ายางหันกลับมาหานายถวยอีกครั้ง คราวนี้มันพุ่งเข้าใส่เขาอย่างดุร้าย แขนที่ยาวเฟื้อยของมันพุ่งเข้ามาบีบคอเขาอย่างแรง นายถวยรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจ ใบหน้าของเขาเริ่มเขียวคล้ำขึ้นมาเรื่อยๆ อาจารย์คง อาจารย์คงอยู่ที่ไหน นางสร้อยตะโกนอย่างหมดหวัง ในวินาทีวิกฤตนั่นเอง แสงสว่างสีเหลืองทองก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงสวดมนต์บทคุ้มครองดังขึ้นมา อาจารย์คงฆราวาสผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าที่ในทวยเคยได้ยินชื่อเสียง เดินถือไม้เท้าลงยันเข้ามาในห้อง ใบหน้าของท่านก็เต็มไปด้วยเมตตา แต่แววตานั้นมันจริงจังและก็เด็ดเดี่ยว
หยุดก่อนวิญญาณผู้พยาบาท
อาจารย์คงเอ่ยขึ้น
กรรมที่เขาสร้างเจ้าก็ได้รับผลของมันไปแล้ว การจองเวรไม่จบสิ้น จะมีแต่ทุกข์ไปไม่รู้จบสิ้น
ผีเฒ่ายางหันมามองอาจารย์คงด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ มันไม่พอใจที่ถูกขัดขวาง มันพุ่งเข้าใส่อาจารย์คง แต่เมื่อร่างของมันสัมผัสกับรัศมีของไม้เท้าลงยัน ผีเฒ่ายางก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันกระเด็นถอยหลังไปชนกับฝาผนัง จนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน อาจารย์คงก็ไม่รอช้า ท่านรีบสวดคาถาบทใหญ่ มือหนึ่งก็ถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งก็หยิบยันเกราะเพชรออกมาเผาไฟ แล้วก็โปรยเถ้าไปรอบห้อง สายสิญจน์ที่ท่านนำมาด้วยก็ถูกขึงเป็นวงกลมล้อมรอบตัวในทวยและนางสร้อย ผีเฒ่ายางคำรามด้วยความโกรธแค้น มันใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่สร้างภาพมายาขึ้นมาหลอกหลอน ภาพของต้นยางนาที่กำลังถูกโค่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพของเสียงเลื่อยที่บาดลึกเข้ามาในเนื้อไม้ ทุกภาพ ทุกเสียง ล้วนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน
เจ้านะอาฆาตเขาได้แต่อำนาจแห่งกรรมที่เจ้าสร้างก็ต้องชดใช้ด้วยเช่นเดียวกัน
อาจารย์คงพูดเสียงดัง
ปล่อยวางเถอะวิญญาณผู้พยาบาทไปสู่ภพภูมิที่ควรจะเป็นเถอะ
ท่านนำน้ำมนต์ที่ปลุกเสกมานานนับปีซัดเข้าใส่ร่างของผีเฒ่ายาง เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่นอีกครั้ง ก่อนที่ร่างของผีเฒ่ายาง จะค่อยๆโปร่งแสงขึ้น สีหน้าของมันจากที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธแค้น มันค่อยๆกลายเป็นความเศร้าสร้อย และอ่อนล้า มันมองหน้าในถวยเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยสายตาที่คล้ายจะอโหสิกรรมให้ ก่อนที่มันจะสลายหายไปในอากาศธาตุ เหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินชื้นและกลิ่นยางที่โชยมาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์หลอกหลอนก็สงบลงอย่างสิ้นเชิง ในถวยกับนางสร้อย ซึ้งในพระคุณอาจารย์คงอย่างยิ่ง พวกเขาทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลไปให้ผีเฒ่ายางอย่างต่อเนื่อง ในถวยก็ตัดสินใจทุบบ้านหลังนั้นทิ้งจนหมดสิ้น แม้จะเป็นไม้เนื้อดีราคาแพง เขาก็นำไม้เหล่านั้นไปบริจาคให้วัดเพื่อใช้สร้างศาลาและการประเรียน เขาใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสมถะ ทำบุญถ่ายชีวิตสัตว์และบอกเล่าเรื่องราวของตนเองให้ลูกหลานได้ฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า อย่าได้คิดทำลายธรรมชาติและอย่าได้เนรคุณต่อสิ่งมีชีวิตที่เคยให้ร่มเงาและชีวิตกับเรา เพราะในบางครั้ง บ่วงแห่งพนาอาจติดตามเราไปได้ชั่วกาลนาน
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ